สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาบอกเรื่องของเฟืองนะครับ ลูกค้าอาจจะเคยเจอเฟืองแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันแท้หรือไม่แท้นะครับ แต่ว่า ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเลยทำให้หัวหมุนฟรี นะครับ จะเห็นว่า มันเป็นสีออกใสๆขาวๆนะครับร่องเฟืองก็ปกติ นะครับ แต่ว่าพอเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยใส่หัวตะกร้อตีไปแล้วเนี่ย มันจะเหมือนฟรีๆนะครับ เดี๋ยวผม ใส่ให้ดูว่ามันฟรียังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมแกะออกมาแล้วเดี๋ยว ผ่ามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ อันนี้แกะเฟืองออกมาจาก เครื่องแล้วนะครับ อันนี้มันมาทั้งแท่นเฟืองเลยนะ เดี๋ยวผมจะแกะเฟืองออกมาจากแท่นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาผ่าให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ผมลองเอา เฟืองแท้ที่มันรูดแล้วนะฮะ เฟืองแท้ที่รูดแล้วที่อยู่ในเครื่องแท้ๆ เดี๋ยวจะมาผ่าดูเหมือนกันนะครับว่า ระหว่าง เฟืองพลาสติกตัวนี้ครับ กับร่องกลางเฟืองของอลูมิเนียมตัวนี้ มันเป็นยังไงนะครับ กับผ่าให้ดูตัวนี้ด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะเฟืองตัวนี้ก่อน แกะเฟืองออกจากแท่นนะครับ ตอกสลักอันนี้ออกมาก่อน นะครับ ตอกแท่งกลางเฟือง ตัวนี้นะฮะ แค่นี้เองครับ จะมีแหวนรองบนล่างนะครับ ทีนี้เรามาผ่าให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ โอเค เอาไว้ก่อนนะครับ ผมยังจะไม่เปิดนะฮะ เดี๋ยวลองผ่าอันนี้ดูกันนะครับ อ่ะโอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะครับ ผมผ่าไว้แล้วนะฮะ2อัน เห็นไหมผมผ่าไว้แล้วนะฮะ ผมผ่าไว้แล้วนะครับ นี่นะฮะรอยผ่า นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดนะครับผมคาดว่าอันนี้น่าจะเป็นเฟืองปลอมนะครับอันนี้เป็นเฟืองแท้ติดเครื่อง ที่มาจากเครื่องแล้วเฟืองมันรูดไปแล้วผมเปลี่ยนไปให้ลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะฮะ เปิดอันนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นร่องนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นร่องไหม เฟืองแท้นะครับ กับเฟืองปลอมนะครับ ใช้ยังไงก็รูดนะฮะ อย่างนี้เนี่ย เขาบากร่องมาเป็น ทะแยงมุมอยู่แล้วนะครับ เฟืองจะไม่มีทาง เลื่อนตามแกนตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ย เรายิ่งมีโหลดมากๆอ่ะ เฟืองมันก็รูดตามแกนอย่างนี้นะฮะ ใครเห็นเฟืองสีใสๆแบบนี้ราคาถูกๆนะครับ อย่าไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ขอร้องนะฮะ มันไม่ได้ผลนะฮะ เพราะเวลาเราใส่แกนตัวนี้ไปแล้วเนี่ย แกนตัวนี้เนี่ยมันยึดติดกับ สลักของตัวนี้ กับสลักแท่งแกนเฟืองตัวนี้นะฮะ แล้วมันจะหมุนไปพร้อมกัน เห็นไหมฮะ มันจะหมุนไปพร้อมกัน แต่ถ้าเมื่อใดมีโหลดมามากๆที่หัวแกนตีนะครับ ตัวนี้มันก็จะหมุนฟรีอย่างเงี้ยครับ แท่งแกนตัวนี้ก็จะไม่ เฟืองมอเตอร์ เฟืองพลาสติกตัวนี้ก็จะไม่หมุนไปตามกัน นะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่า เราใช้ของแท้เนี่ย สมมติว่าเราใช้ของแท้เนี่ย เราใส่ไปยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราใส่ไปยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราจะบิดไปทางไหนก็แล้วแต่นะฮะ มันจะไม่มีทาง เลื่อนตามได้อย่างแน่นอนเลยครับ เนี่ยฮะ ฟังเสียง อันนี้คือข้ามร่องเฟืองไปแล้วนะครับ ของแท้ด้านในจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ มันจะต้องล็อกเฟืองติดกับแกนเหล็กนี้ไว้ ล็อกฟันเฟืองตัวนี้ฮะ ติดกับแกนเหล็กแต่แกนอลูมิเนียมตัวนี้ไว้ฮะ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ของแท้ของปลอม เหมือนกันซะเหลือเกินฮะ ดูกันยาก มันต้องมาผ่าให้ดูเนี่ยครับ ขอบคุณครับ